สวัสดีครับ ผม BasCRI นะครับผม วันนี้ก็ จะพาไปดูกุ้งนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตรายวัน จะพามาดูว่ากุ้งเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ เมื่อกี้ผมก็ได้เอาข้าวเหนียว ลงไปใส่ในบ่อให้มันนะครับ ดูว่ากุ้งจะมากินกันหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ จะพามาดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ปิดน้ำพุไว้นะครับ บ่อตอนนี้ก็ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับผม ผมจะลองซูมให้ดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ปลานี่มันเป็นปลาที่มันติดมากับสาหร่ายนะครับ ที่ผมไปเอามา ตัวลูกนะครับ ตัวเล็กๆ ไฟมันอาจจะจ้าไปหน่อย จริงๆหยอดตรงนี้ลงไปอีกก้อนหนึ่ง มีมาครับ เริ่มมาเกาะกันแล้วครับ ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้า จะเห็นตัวลูกกุ้ง ตัวเล็กๆนะครับ เยอะนะครับ เนี่ยที่เห็นตรงลอยๆไปเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับผม เห็นกุ้งตัวนี้ไหมครับ ที่มันเป็นขาวๆ ครึ่งตัว นี่คือ มันไม่แน่ใจมันเป็นโรคหรือเปล่าว่าเป็นอะไรนะ ไอ้พวกเนี้ยจะลอกคราบไม่ผ่านแล้วก็ตาย ลงแป๊บเดียวครับมากันแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวที่มันขาวครึ่งตัวนะครับ มันมีปัญหากับเปลือกของมันนะครับ ดูมันใช้มือครับมันใช้ก้าม ในการกินครับผม ลูกกุ้งก็ขึ้นมาครับ หอยก็มากินครับหอยก็มาร่วมด้วยนะครับ บ่อก็มีหมดครับทั้งกบทั้งเขียดออดแอดออดแอดอยู่รอบๆเมื่อวานฝนเพิ่งตกไปนะครับ ตัวนี้ว่ายน้ำมาแล้วครับ ลูกมันตัวเล็กๆ อยู่ตรงหางของตัวใหญ่ครับ มาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มแพร่แล้วครับกุ้ง ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ชุดแรกที่ผมมาปล่อยเนาะ มันเป็นกุ้งจากธรรมชาติเนาะ ที่เราไปซื้อมาเป็นกิโลครับ มันเลยทำให้อัตราการรอดมันต่ำ มันจะไม่เหมือนกับกุ้งที่เราไปซื้อ ที่มันเคยอยู่ในบ่อ เขาเรียกบ่ออะไรอะ อยู่ในบ่อเลี้ยงมาก่อน ตอนนี้พวกรุ่นนี้ครับ แข็งแรงมากครับ ไม่ตายเลย เพราะว่ามันปรับตัวได้แล้วครับ ไอ้พวกรุ่นก่อนๆ คือมันเป็นกุ้งจากธรรมชาติ พวกนั้นมันจะยังปรับตัวไม่ได้นะฮะ มันปรับตัวไม่ได้ มันก็ พวกที่ปรับตัวได้ก็รอด พวกที่ปรับตัวไม่ได้ก็คือตาย แต่รุ่นลูกๆ มันนะครับ ก็คือรุ่นที่เกิดอยู่ในบ่อนี่แหละ เกิดอยู่ในบ่อ โตในบ่อ พวกนี้จะปรับตัวได้แล้วครับ พวกนี้ก็เอาตัวรอดได้